นี่ต้องทอด
เห็ดหลินจือจ้า
เห็ดหลินจือ
ปวดตามข้อตามเข่าปวดหลังปวดเอวปวดเส้นปวด
แบบนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถุงเท่าไหร่
กระดูกถ้าเป็นถุงนี้550แต่ถ้าเป็นตัวนี้150ที่หั่นแล้วนะคะ
ตัวนี้550
จ้ะ
ตัวนี้
อันนี้150 บาทถุงนี้พี่ก็กินได้เดือนหนึ่งแล้วเพราะว่า
150
ตัวนี้พี่กินแค่2 ชิ้นเนาะต่อน้ำ4 แก้วกาแฟนะ พี่ก็เอาตวงมาเลย4 แก้วกาแฟเนาะพี่ก็ต้มให้เดือด5 ถึง 10 นาที หลังอาหารเช้าพี่ก็กิน1 แก้วตอนกลางวันตอนเย็นแล้วก็ก่อนนอน รับประกันได้ค่ะความดันเบาหวานไขมันในเส้นเลือดเป็นภูมิแพ้โรคกระเพาะเรื้อรังปวดตามข้อตามเข่าปวดหลังปวดเอวปวดเส้นปวดกระดูก พี่แค่กินติดกัน7 วันนะคะอาการเหล่านี้จะหาย มันรู้สึกว่าดีขึ้นเลยแล้วก็
เห็ดหลินจือแดง
สายตาพร่ามัวเข่าอ่อนแรงรับประกันได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้อายุเห็ด5 ปีตัวนี้มันสรรพคุณจะเยอะมากค่ะพี่เอาเดี๋ยวหนูลดให้หนูคิดให้พี่500
มันคืออย่าง
มันเป็นเห็ดหลินจือจ้ะ
ถุงกิโล
อ๋อเห็ดหลินจือ
อันนี้ครึ่งโลค่ะ ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโล
หลินจือ
เนี่ยพี่ถ้าพี่จะไปเอาพี่เอาถุงนี้ถุงนี้จะเยอะกว่า
อันนี้เก็บในป่าเลย
ไม่กินประจำ
อันนี้เป็นของโครงการหลวงที่แรกเราก็เก็บในป่านั่นแหละแต่ว่าเราเอาไปวิจัยแล้วเราก็เพาะมาตัวนี้อย่างดีเลยค่ะ
น้องไปไหนอยู่นี่ อยู่เลย
รับประกันได้
กิโล
1 ดอกแม่เอามาห่อผ้าแม่เอาค้อนทุบให้แตกฉีกมาทีละชิ้น2
พีทพีท พีท
ชิ้นต้มฉีกแค่นี้นะใหญ่สุดแม่ต้มได้ประมาณ2 ถึง 3 ครั้ง หรือว่าถ้ายังมีรสชาติขมหน่อยๆแม่ก็กินไปจนกว่าไม่มีรสชาติขมแม่ค่อยทิ้งค่ะรับประกันตัวนี้ให้แม่500ค่ะ
400ไม่ได้เลย
400แม่เอาถุงนี้แล้วกัน ถุงนี้มันน้อยกว่าถุงนี้
อย่าวิ่ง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 ล้ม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 
เคยซื้อกิโล 800
มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่พันธุ์หรือเปล่า
กินประจำ
กินประจำ
จ้า ค่ะแต่ว่า400ตัวนี้ขายไม่ได้จริงตัวนี้เยอะอันนี้แม่ถ้าแม่เอาตัวนี้หนูให้ ตัวนี้น้อยกว่าดอกนึง400แม่เอาตัวนี้เลยหนูขายประเดิมให้
จับมือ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 
อย่างเดียวกันใช่ไหมอย่างเดียวกันค่ะแต่ว่าอันนี้จะเยอะกว่าตัวนี้จะมีอยู่6 ดอกให้500แม่ก็เอานี่ไปเลย500 6 ดอกถูกสุดๆเลยนะของหนูว่าดอกใหญ่ด้วย ดอกนึงแม่สามารถกินได้เป็นเดือน หนูกินมาเป็น10 ปีแล้วนะกินดีมากค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
กินประจำเลย
กินประจำ กินแล้วรู้สึกว่าตาที่เรามองไม่ค่อยชัดหรือว่าเราไปที่ไหนเราเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีอาการเหล่านี้ค่ะ500แม่ซื้อเถอะไม่มีแล้วเหลือแค่นี้ปีนี้หนูได้มาแค่10 ถุงแล้วหนูก็ขายหมดแล้วเหลือแค่2 ถุงแต่ไอตัวนี้มีเยอะตัวนี้ถูกค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของหนูด้วยนะของน้องชาย <laughs> เอามาช่วยขาย ค่ะเดี๋ยวหนูทอนให้ค่ะ
ไหนนะ แล้ว <laughs> ขั้นข้าวโพดเหรอ
อร่อย
อร่อย
มาก
อร่อยที่แซ่บ
หวาน ขอบคุณนะคะเหล้าบ๊วยด้วยไหมเหล้าบ๊วยเหล้าวาก้ามีให้ชิมนะ ชิมได้นะพี่
เอาบวย บัวหิมะ บ่ บัวหิมะบ่ ฮะ บัวหิมะ
หนาวหน่อยนะหนาว
เท่าไหร่เนี่ย
เหลือ200นะถ้าอีกใบเนี่ย
200โอ้เสื้อกันหนาวก็มี
ไปใส่คริสต์มาสเหรอคริสต์มาสสีแดงสิ สีแดงไหม สีแดงไหมอ่ะ
อ้าวใครซื้อบัวหิมะ ผู้ใหญ่เหรอ
ผู้ใหญ่ปัญญา แต่ไม่ ยอมถือไป
บัวหิมะ โอ้เสื้อ
คนละเนื้อผ้ากันถุงเท้าคู่เลยตัวหนา50 บาทตัวบาง
เสื้อภูทับเบิก
ถุงมือ50ปีนี้ของขึ้นเยอะนะคะ
มันมีค่ารถกลับบ้านได้ป่ะท่าน
โอ้รถบ่ได้ค่ารถบ่ได้เสียดอก
ปีนี้ของ
เอาผู้ใหญ่ซื้อบัวหิมะโลละเท่าไหร่ โลละ20
ของผู้ใหญ่เลยค่ะ
มาโลละ10 บาทก็มี20ก็มี แล้วแต่ เดี๋ยวอย่ารถอังวะเราเอาไปใส่เราเอาตาวางมาใส่
นี่นะมัน
มาบ้าน
เยอะเอ๋ก็บอกเนี่ยเดี๋ยวกู ตัวไหนดีลองเลือกดู
บ่กล้าซื้อว่าบ่มีตังค์หลายนะ
เอาแม่ ฝากหลาน
รับโอนอีกต่างหาก
ไอ้
หาทางออกบ่ได้ยังเอาอยู่แล้วเจ้านะ
อหย่างก็ไร คนละครึ่ง คนละครึ่งก็มีใครมีคนละครึ่งก็ซื้อได้
โอนก็ได้คนละครึ่งก็ได้ได้หมดทุกอย่าง
เบิกเอาสีเดียวกันไหม
ยกทีมครอบครัว
เนี่ยตัวละ100เนี่ย
ตัวละ100กันไหม
ไอ้ภูทับเบิกสีชมพูเนี่ย
โอ้นี่ไง เบอร์ใหญ่
ได้นี่บ่
ขอปกบ่
เออตัวละ100
ขอปกบ่
บ่ข้อกลม
เอาเมื่อไหร่เราอีก
เสื้อทีมเสื้อทีม
กลม
พอลงไปนี่ก็ใส่เลย
กูจะเปิดไปเลยเด็ก
สวยนะ
เอาสีชมพู
มันมีคอวีป่ะ
สักสองตัวให้ นี่สี
นี่คอวี คอวี L นะ
คอวีราคาจะ150
L บ่
อันตัวนี้ไม่ใช่เลยนะ
เอากลม
เอา S นะเอา S กับ M
ซื้อถ้าซื้อเป็นมัดยังเอามันมัดละเท่าไหร่แล้วเนี่ย